ทางร้านมีบริการขายส่งไหมฮะ แบบจัดเบรกอะไรพวกนี้มีไหมฮะ
มีค่ะเทียม
โอ้ ครับผม
กะเพราหมูกะเพราไก่กะเพราคลุกค่ะ
อ๋อ ราคานะครับผม 30 บาทใช่ไหม
จะอยู่ที่ 30 บาทค่ะ
ครับผม
ข้างในจะเป็นข้าวคลุกน้ำพริกกะปิค่ะ แล้วก็จะมีปลาทูแกะข้างในส่วน
อ่าฮะ อ๋อ
แล้วก็จะมีน้ำพริกกับ
อะไรฮะเนี่ย มาซื้อร้านนี้บ่อยไหมครับ เป็นไงฮะรสชาติเขา อร่อยแล้วราคาเป็นไงครับ ไม่แพง สวัสดีครับเพื่อนๆณขณะนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดมั่นคงมหาชัยสมุทรสาครครับผม วันนี้พาเพื่อนๆมาแนะนำร้าน น้องก้อยข้าวกล่องครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับ คุณง้วนอาหารทะเลแปรรูปมหาชัยครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเขามีอะไรกันบ้างนะครับ โอ้สวัสดีคุณแม่ค้านะครับโอ้มีเห็นมีเยอะแยะเลย
ค่ะ
เดี๋ยว แนะนำผมหน่อยนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเคเริ่มจากตัวนี้เลยก็ได้ครับผม
ค่ะ อันนี้จะเป็นข้าวผัดหมูนะคะ ราคา25 บาทค่ะ
25 บาทกล่องขนาดนี้เลยนะ
ค่ะ
โอเคนี่นะครับเพื่อนๆตรงป้ายนะฮะ ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย
นี้จะเป็นข้าวกล่องค่ะ ก็จะมีกะเพราเป็นกะเพราคลุกกะเพราแบบแยกแล้วก็ไก่กระเทียม
ครับผม อ่าฮะ ตอนนี้ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆครับผม ทางร้านก็มีบริการ คนละครึ่งของรัฐบาลด้วยครับผม
อันนี้จะเป็นข้าวห่อไข่นะคะ ข้างในจะเป็นข้าวคลุกน้ำพริกกะปิค่ะ
ห่อไข่
แล้วก็จะมีปลาทูแกะข้างในส่วน
อ่ะฮะ อ๋อ
แล้วก็จะมีน้ำพริกกับชุดผักให้อีกชุดหนึ่งค่ะตรงนี้จะราคา40
อะไรฮะเนี่ย โอ้
บาทค่ะ
โหตัวนี้ 40 บาท
ใช่ค่ะ
โอเค นี่นะครับเพื่อนๆ ข้าวห่อไข่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอเค เดี๋ยวคุณแม่ค้า มาขายที่ตลาดนัดนี่วันไหนบ้างครับผม
ตลาดเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ค่ะจะปิดวันอาทิตย์วันเดียวค่ะ
ครับผม วันเดียวตั้งแต่กี่โมงกี่โมงครับ
จะเริ่มขายประมาณบ่าย 3ถึงประมาณ2 ทุ่มนะคะ
โอเค แล้วทางร้านมีบริการขายส่งไหมฮะ แบบจัดเบรกอะไรพวกนี้มีไหมฮะ
มีค่ะ
โอเคในขอเบอร์เลยครับ มีเบอร์ไหมฮะ
ค่ะ ติดต่อ 098 ค่ะ 2466997 ค่ะ
โอเค ชื่อน้องอะไรฮะ
ก้อยค่ะ
น้องก้อยนะครับ ตอนนี้ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆครับผม เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เลยครับผม ตอนนี้ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆครับผม คุณลูกค้ามาซื้อร้านนี้บ่อยไหมครับ
บ่อยครับ
เป็นไงฮะรสชาติเขา
รสชาติอร่อยดี
อร่อยแล้วราคาเป็นไงครับ
อ๋อไม่แพงครับ
ไม่แพงนะโอเคเดี๋ยวไงวันนี้ผมต้องขอบคุณคุณลูกค้าด้วยนะครับครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ คุณแม่ค้าครับเดี๋ยวไงวันนี้ผมต้องขอขอบคุณนะครับที่มาถ่ายทำนะครับเดี๋ยวฝากเบอร์โทรอีกหนึ่งครั้งครับผม
ค่ะ ค่ะร้านก้อยข้าวกล่องนะคะ 098 ค่ะ 2466997 นะคะ
โอเค วันนี้สวัสดีนะครับสวัสดีครับผม ครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่อง R Hlong Foody ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยนะครับร้านข้าวกล่องน้องก้อย ตลาดนัดมั่นคงมหาชัยครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม